มีทีมคนรอหลายคนครับถามผมกันเข้ามาว่าพี่ครับพี่ครับช่องพี่รับเขียนแถลงประกอบคำรับสารภาพเพื่อให้ศาลลงโทษสถานเบาด้วยใช่ไหมครับต้องบอกว่าใช่ครับแน่นอนครับผมทำช่องขึ้นมาเพื่อให้ความรู้และให้ที่ปรึกษาและรวมถึงเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตในเรือนจำหาทางออกทำให้โทษลงโทษสถานเบาและผมก็ไลฟ์สดเป็นจิตอาสาเข้าไปทำกิจกรรมในตามเรือนจำแต่ทุกคนต้องมีอาชีพเป็นของตัวเองครับหนึ่งในอาชีพของผมคือการเขียนแถลงประกอบคำรับสารภาพเพื่อให้ศาลลงโทษสถานเบาเขียนอุทธรณ์เขียนฎีกาเขียนขอประกันตัวเขียนทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษและมักจะมีคำถามครับว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มันส่งได้จริงไหมมันมีผลต่อการลดโทษจริงไหมและมันใช้ได้จริงๆใช่ไหมครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะถามว่ามันส่งได้ไหมมันส่งได้จริงๆครับหลายคนมาให้ผมเขียนผมทำช่องมีผู้ติดตามมีรีวิวมี การทำขึ้นมาจริงๆและตามหลักกฎหมายก็สามารถส่งแถลงประกอบคำรับสารภาพได้จริงๆหลายๆคนถ้าเกิดใครเคยใช้บริการผมหรือเคยทำแถลงประกอบคำรับสารภาพก็คอมเมนต์เพื่อเป็นการการันตีด้วยนะครับและถามว่ามันมีผลต่อการลดโทษจริงไหมตามหลักกฎหมายมาตรา เจ็ดสิบแปด ครับเหตุแห่งการบรรเทาโทษลดได้จริงๆครับพ่อแม่แก่ชรามีลูกเล็กภาระหนี้สินเสาหลักของครอบครัวมีคุณงามความดีมาก่อนความผิดครั้งแรกครั้งสองขอให้ศาลลงโทษสถานเบาอันไหนผิดก็ใช้ตามอย่างนี้และเพื่อให้ศาลลงโทษสถานเบาอันไหนไม่ผิดเราสามารถยื่นหลักฐานแสดงเป็นการ พิสูจน์ต่อศาลได้ว่าเออเราไม่ได้กระทำความผิดการแถลงคืออะไรก็คืออย่างที่ผมบอกครับเวลาคุณไปพูดต่อหน้าศาลเนี่ย คุณไม่สามารถพูดเรียบเรียงเล่าเรื่องราวพร้อมหลักฐานได้ทั้งหมดแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจะสั่นแล้วคุณจะตื่นเต้นไม่ว่าคุณจะถูกหรือจะผิดก็ตามแต่การหนังสือทำหนังสือแถลงเนี่ยคือรวบรวมทั้งหมดหมดแล้วเรื่องราวและเหตุผลในการลดโทษอดีตผิดยังไงปัจจุบันสำนึกผิดยังไงอนาคตจะปรับปรุงแก้ไขยังไงจะรับผิดชอบยังไงรวมถึงเหตุผลที่การในขอลดเช่นสูติบัตรลูกอะไรต่างๆนานาซึ่งหลายคนก็ทักเข้ามาหาผมว่าเออขอแนะนำพี่บอกว่ามันสามารถเขียนเองแน่นอนครับคุณทักมาคุณอยากเขียนเองผมก็แนะนำให้ได้แต่ว่าผมคงไม่ส่งต้นฉบับหรือแม่แบบให้ดูเพราะว่าทุกอย่างมันเป็น สมบัติทางปัญญาของแต่ละคนนะสามารถเขียนแล้วก็ทำใช้ส่งสารได้จริงๆแต่ละคน character สไตล์การเขียนไม่เหมือนกันเหตุผลต่างๆไม่เหมือนกันเบื้องต้นการเขียนแถลงประกอบสารภาพมามีพื้นฐานมาจากจำเลยครับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำอยากจะเขียนอยากจะเล่าบอกต่อศาลก็เลยทำหนังสือแถลงออกมาแต่ผู้ต้องขังบางทีเขาเขียนมันไม่ครบหลักฐานมันไม่แน่นพอหรือการนำออกมาส่งมันก็ค่อนข้างยากฉะนั้นมันก็มีการเขียนแถลงให้ญาติทำและรับมอบอำนาจเพื่อไปยื่นนี่แหละครับก็คือคำตอบว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆไหมรีวิวเคสผมมีเต็มไปหมดสี่ร้อยกว่าเคสลองไปดูได้และมันส่งได้จริงๆครับใครบอกส่งไม่ได้ผมกล้ายันเลยครับถ้าสมมติว่าให้ทำกันแล้วแล้วมันส่งไม่ได้ยินดีคืนเงินเลยครับ นะแล้วก็ถามใครต่อใครก็ได้หรือถามผู้มีความรู้ทางด้านกฎหมายว่ามันสามารถส่งได้และมีผลต่อการลดโทษจริงๆอ่ะทีนี้ต่อมาผมเข้าใจนะหลายคนเวลาที่สมมติว่ามีคดีมีอะไรก็จะต้องให้ทนายทำแต่หลายคนก็มักจะเจอปัญหานะครับแรกๆก็ก่อนจ่ายเงินอุ้ยทำได้สู้ได้สักพักก็รับสารภาพเถิดโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาทำตัวดีๆเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วก็จะติดต่อญาติทิ้งงานหลายๆคนเจออย่างนี้ใครเจอก็ลองคอมเมนต์มาแชร์ความรู้สึกกันได้แต่ของผมนี่ถ้าผมเขียนนี่คือปรึกษาตั้งแต่ต้นยันจบยันสิ้นสุดคดีไม่มีคำว่าทิ้งงานแล้วก็ให้คำปรึกษาตลอด การอายุการใช้งานจนพ้นโทษเลยอ่ะสุดท้ายการเขียนแถลงอย่างที่ผมบอกครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพมีผู้ติดตามมีรีวิวเยอะแยะการเขียนแถลงใช้จ่ายมีแน่นอนครับไม่ว่าจะเขียนใส่กระดาษใช้ความรู้ใช้ความสามารถเขียนต้องไปปริ้นเข้าเล่มส่งเอกสารให้คุณทุกอย่างใช้ตังค์ทั้งนั้นจิตอาสาส่วนจิตอาสาครับผมทำกิจกรรมผมตอบคำถามพวกคุณโดยไม่คิดเงินปรึกษาผมไม่เคยคิดเงินใครแม้แต่คนเดียวไปจิตอาสาตามเรือนจำผมก็ไม่เคยได้เงินมีแต่เสียเงินด้วยซ้ำค่าเดินทางเนอะฉะนั้นการเขียนแถลงมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตไม่ได้ ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วเผลอๆช่วยอีกต่างหากฉะนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายครับการเขียนแถลงประกอบคำรับสารภาพเพื่อให้ศาลลงโทษสถานเบาของผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามใบเทาหนึ่งใบม่วงไม่เกินสี่ใบเทาขึ้นอยู่กับคดีนะครับอุทธรณ์ สี่ใบเทาถึงสี่ใบเทาหนึ่งใบม่วงฎีกาห้าใบเทานะครับแล้วก็การเขียนขอประกันตัวก็สามใบเทาและการเขียนทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษก็จะอยู่ที่หกใบเทาทั้งหมดมีค่าใช้จ่ายหมดอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนอะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อใจลองดูรีวิวได้แล้วใครเคยเขียนแถลงกับผมก็ลองดูมาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการการันตีให้ผมด้วยละกันอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมไม่เคยบังคับใครให้มาเขียนแล้วก็ไม่ได้ชักจูงใครแต่ว่าผมยังให้มองว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและมันส่งได้จริงและมันใช้ได้จริงยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วก็ ใครที่เคยใช้บริการก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะเพราะว่าหลายๆคนมองว่าเฮ้ยหลอกลวงปะวะมันส่งไม่ได้มันใช้ได้จริงๆหรอนะก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็อธิบายให้รู้กันว่าจริงๆการทำช่องแน่นอนว่าเราให้คำปรึกษาแต่ว่ามันก็มีปรึกษาเนี่ยไม่เคยคิดตังค์แต่อันไหนที่มันจะต้องเป็นเสียตังค์ก็มันก็ต้องมีแน่นอนนะทุกคนมีค่าใช้จ่ายทุกคนอะไรอยู่แล้วมีภาระรับผิดชอบสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบนะครับแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์กดหัวใจกดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางของช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพจร้อยล้านช่องที่ให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยครับ